วันที่13มีนาคม2568ของครั้งที่70ของข้าพเจ้าชื่อนางสาวสุปัญญาคุณภาทีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสุดทัพริตและมนต่างต่างถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยาบูชาแด่คปปรูบาอาจารย์ทั้งหลายของจิตขอจิตของข้าพเจ้าจนตั้งมั่นมีสติและได้มีสมาธิจดจ่อในขาระพยัญชนะในบทสวดอังตอนอื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทสวดชุนลมเทวดาสมันตาจักกว่าเคสวดตระคัจฉันตุเทวตาสัตตมังโมนีราชสัสนาตุสักขโมกะทางสาเก迦เมจารุเปคิลิขาลัเตเถจันติลักเกวิมานีทิเปละเถจากาเมตาลุวะนาคานีเคหาวัตตุมีเคเตภูมาเจยันตุเทวาชลัทวะวิสมัยักขันธพนาคาตินทันตาสันติเกย์โมนีวราชนางสาธวุมสุนันตังธรรมะสปนการุอายาพันตาธรรมะสปนการุอายาพันตา ธรรมสวรรคารูปายพัทันตาบทที่สองบทปูชาพระตัตหาไตาอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชิยมามะอิมินาสกาเลนะธรรมัง,งอภิปูชิยมามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชิยามะบทที่สามบทกาพระตัตหาไตอะรหังสมาสุโปโตภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท,ท,ทมิสวาขาโตภะคะวตาธโมธรรมังนัมมัสามิสุปติปันโนภาควาโตาสาวกสังคุสังฆังนามามิ บทที่สี่บทสวด็จลมั่การสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตราตสัวสมัสสะภะคะวะโตราตสัวสมัสสะภะคะวะโตราตัวสมาสภะคะวะโตราบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมน์ปภะทะพุทธังสรณังขจามีทำมังสรณังขจามิสังฆังสรณังขจามิทุติยามีพุทธังสรณังขจามิทุติยามีทำมังสรณังขจามิทุติยามีสังฆังสรณังขจามิตาติยามีพุทธังสรณังขจามิตาติยามีทำมังสรณังขจามิตาติยามีสังฆังสรณังขจามี บทที่6บทสวดสัจจคิเลียคาถานาถิมีสระนางอัญญพุทโธมีสระนางวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิมีหุนตุสัพพธานาถิมีสระนางอัญญกามโมมีสระนางวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิมีหุนตุสัพพธานาถิมีสระนางอัญยังสังโฆมีสระนางวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสทิมีหุนตุสัพพธาบทที่7บทสวดมหาสวัยไม้สูตร เอวามสตังเอกังสมัยยามพระคารวสเกสสวิหารติกปิละเวทุสมัยมหานมเนมหาตาพิคุสังเขนัสติงปัจจามเตหีพิคุสเตหีสภ์ว่าลันเตหีทัศนิจัดโลกกถาตัหีเทวตาเยปุเยนาสนิปติตาหันติภาควันตังทัสนายะ ทิ่ภสังคันจะอาตโคจะตนงสิทาวสกายิกานังเทวานังเอตทังหสวอรยังโคภควาสังเกสุวิหารตีกปิรวัตสมิมหานเนว่ามหาวนเนมหาตาภิกขุสังคีนะสติงปัจจมัตเตหีภิกขุสเตหิสเพวารันเตหีทัินิจาโลกธาตุหิทวตาเยปุยนาสันิปติตาถอนตีภควาตังทัศนายาภิกขุสังคันจายานุนะมายามปีเยนะภควาเตนุปสสังคเมยามะอุปัสสังกมิตาวาภะควโตสันติเกตปัญเกวะคาถาภาสยามติ อัคโคตาเทวตาเซยญาทาปีนามาพระระวางปุริโสสามิชิตังวาภาหังภาสาเลยะปภสษาลิตังวาภาหังสามิเชยะเอวเมวัสท้าปสีสุเทเวสุอันตรหิตาอัคมาโตปุรโตปตุระหังสุอัคโคตาเทวตาภะควันตังอภิวาเทตาวาเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังทิตาโอเอกาเทวตาภะควันโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีมหาสมัยโยปวานลัสมีเสนวกายาสมาคตถาอาคตตามหาอีมังธรรมะสามายัง ถ้าคิดตายีว่าอ布ชิตาสังคติอตาคูอ布拉เทวตาภะควันโตสันติเกอิมังคาทางอภัสรีตัตตะลาพิกโวสมาธิสมาถาหังสูจิตตังอตานงอุสุกามังกาสุสาราถีวานิตานิคะเอตวาอินทริยานิลักขติปันติตาติอตาคูอ布拉เทวตาภะควันโตสันติเกอิมังคาทางอภาสรีเชตวะขี่ลังเชตวะปรีคังยิทธะขี่ลังโอหัดจาเมชาเตยจารันติสทายมารา จักรุมาตาสุตันตาสุสุนาคาติยตะกัวปาราธิวตาภะคะวันโตสันตินเกอีมังคะทังอภัสเยเกสิพุทธังสารณักตาเสศนาติคมิสันติอภายะภูมิงปะหายยะมนุษสังเทหังเทวกายังปะลีปุลิปูเลสันติติตะขัวภะคะวาพิขุอมันเตสีปุยเดยนาพิขเวเท,ทาเสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันิปติตาหุนติตถาคตัง ทัศนายาะพิภูสังคันจายเย,ยปิเตพิคเวไอสุขอติตมัาธานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพะควันตานังเอตปลาเมียาวะเทวตาสันิปติตา อหยโสเสรยทาปีไมหังเอตระหิเยปีเตภิกเวภาเวิสันติอนาตคตมาทานังอรหันตุสัมมาสพุทธาเตสัมปีพระคาวันตานางเอตปาบาลมยาวะเทวันตาสันิปติตาภาวิสันติเตเสรยธาปีไมหังเอตระหีอจิกิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิภิกเว เทวกายานังนามณีตังสุนาถาสาตุกามนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิภุภะควันโตปัจจโสสุงพรวาเอตาหัวจะสิโลกามนุษกสัมมิยะถาปุมาตัสกิตาเยสตากิริขพลังวิหิตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวาสังตินารุมหังสาเพสัมพนโอโอตัทธโอทาตมานาสาสุทธาวิปัสสันิ วิปัสสนามาในเวลาพิโยปัญจสติยตวะกับวานีกับปิลวัตวะเวตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนิระเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานาถาิคุมเตจัสามังคลุมสติวะพุทธาสาศาสนาเตสปัตตุลโมยานังมนุสานาทัสนางอปปกีตลาภัตคุงอสหัสังทัถา สัตตารีนสตังไกสัสสานังอมนุสสานามัทสุงอปิกีนันตมัทังขุงทิสาสภะพุทธาหุงอัตันจัสสภังอภิญญายาเวกตะวันะจากภูมาจัตตตอมันตยิสัทธาสาวกเกศเจเนราเตเทวคายาพิกันตาเตวิชานาถพิโวโยเยหังกิตายิสามีเพรหิงอนุปัสโสสัตตสหัสสาวายักขามปุมากะปิละวัทวาอิทิมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตยะสัชินโมทัมนาภิกขามงคิกุนางสาวติณวันังจะสาหัสสาเหตุบรรทายาขานั้นตวรนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัชินโมโมทัมนาภิกขามงคิกุนางสาวติณวันังสะตาขิลาติสยาสายะขานั้นตวรนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสัชินโ โมทมานาภิกามุโมงพิคุณังสวัสดิ์งวานังอิเจเตโสคะสัจสายักขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสักสิโนโมทมานาภิกามุโมงพิคุณังสวัสดิ์งวานังเวสามิตาปัญจสตายักขานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสักสิโนโมทมานาภิกามุโมงพิคุณังสวัสดิ์งวานังภูมิพิโรลักษหิโกเวปุลลสานิเวสนังพิโยนังสัจหัสสามยักขานังไปยีรูปภสษาติภูมิพิโรลักษหิโกโสปะคาสวิทิันางรราาชตโถ ปัสาสติคันธ์ทัพนังอธิปติมหาราชยัสสิสสปุถะปิตัสสภาโวอินานามามาภะราอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกษามุงพี่คุณังสาวติมวะนังทักกินังจาทิสังมุ่งไปลุ่นโหนตาปัสาสติคุมพันธ์ทันังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุถะปิตัสสภาโวอินานามามาภะราอินทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมโมทัมนาภิกษามุงพี่คุณังสาวติมวะนังปัจจิมันจาริสังราชา วิ่รูปะกโหภาษาสติกนะคะนางอธิปติมหาราชายัสสโสปุตตปิตัสสาวอินทานามามาภะลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสะสิโนโมธมานาภิกกรรมุงพิ่คุณังสาวติงว่านังอุตรันจ่าทีสองราชายุกุเวโลตประสาสติอยักขานังอธิปติมหาราชายัสสโสปุตตปิตัสสาวอินทานามามาภะลาอินทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสะสิโนโมธมานาภิกกรรมุง พิ่คุณังสวัติงว่านางมุลิมาที่สังทัทาลโถทักคีเนนาวิโดนาโกปัจจิเมนาวิลุปะโคกุเอโนอุตารังที่สังจัตตารุเตมหาราชาสมันตาจัตตุโรทิสาทันทันละมานาอัตังสุวันนี้กับพิรวทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจานิกาสถามายาคุเตนเวเตนวิภูจายวิภูโตสาจันทโนกามาเสโตจับกินุคันทูนิคันทูจับปะนาโถโอปัมมโยจับเทวาสุตโตจัมมาตาลิจิตตาเสโนจากกันทัพโถนาโคราชานุชโนสะโถ อาคูปัญจสิกุสิปัญจสิกุเจวะติมพุโรลาสุริยวัจจะสายติยอาจารย์เยจราชนโนอันคันทพภาษาล้าชุ ราชุพิโมทมานาพิกามงคพิคุณังสวัตติมนังอัฏฐคูราสภานาคาวิสาลาสัตสหติจกากัมพละราสตะลาอาคูปยาคาสหายติพิยามุนายาโมนะทัตตะลัทธะอาคูนาคายาสสิโนเอลาวันโนมหานาคูโสปาคาสวัตติมนังเยนะคาลาเชสาสัตถารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักคูเวหายาสาเตวะนัมฉาปตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตานาคาราชานมสิสุปนาโต สุปนันสุปนันโตเขมมะกาสีพุทธโธสนาหิวาจาหิอุปวายันตาลคาสุปันนาสารนามาังกสุพุทธังชิตาวชิรหัตถินัสมัตส,สุสามุทังอสุราสิตาพาตาโลวาสาวัสเตเติทิมัน,ตนโตยะสิโนกาลกัรชามหาพิมาสมะอสุราติธานาวิคสาเวปจิตติสุติตะสุจิตติจะปหาราโทนโมจิสาสตัญจพริปุตตานาังสัพเพวโรสจานามากาสนาหิตาวาภลิงเสนาละภูมิพัฒน ลเรุพัทธะมัตยปุขะมงสมายโายธาน,นีพันธันตีพิกนักสวดติวะนัง,ง,นงอโปจัตเทวาสัทวีจา,ารเโชวาวยุตตะทาขะมงวุณาเทวาวุณาเทวาโสมจาย์สัจสาสหเมตตากรุณากะยิกาอโาโูเทวายัสสินโนมทัศเตทัศสถากายสาสัพเพนะทัศวานิยนออต,ติมันโตชุติมันโตว,วันนามันโตยัสสินโนมทรรมนาภิกขะมงภิกขุนางสัวติวะนังเวทุจทัตเทวสาสหายิจาระสมาจาร ภูเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุริคิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยม,มาคูปุริคิตานักขตานิปุริคิตาวาคูมันทวามันทวาราหากาวาสุนังวาสะโเสธโถสักโกปะสักโกปะคะปุรินทโท ท่าเสตทัศธากายยาสพีนานะตะวนนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยาสสินโนโมทามนาพิกามุงพิคุณังสอติมวนังอาทาคูหัสปูเทวะชลามกขิละคิริคิสิขาลิวะอาริธกาจะโลชาจะาุมมาปุมภานิพัสสิโนวรุณาวสหธรรมาจะอาจิตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวะสวะวาสวะเนสิโนท่าเสตทัศธากายยาสพ mm ีนานะตะวนนิโนอิทิมันโตชุต <nd estos S 1> ิมันโตวันนาอันโต นะสสิโนโมทัมนาภิกขมงพิคลังโสติมะนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตมามินทาปัตุสิกาอาคูอาคูมโนปัตุสิกาอาทาคูอรโยเทวายจจารุหิตวสิโนปาราคามหาปาราคาคูเทวายยสสิโนทัศเตทัสตากายาสเพนานาตวะนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทัมนาภิกขมงพิคลังโสติมะนัง สุกาคลุมหานราาคูเวคะนัสสา,าตันโอทาตักขยาหะปโมคาคูเทวาวิจักขนาสมาทสทามัต,ตาหาลัคชามัสกาจยสสายัสสโนทัยนัยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ท่าเสตท่าสท่าสทากายาสัพพีนาลัตตะวันิโนอิทิม <OR> ันโตชุต no ิม no ันโตวนละวันโตยะสสินโนโมธมานาภิกามุงภิกขุนางสติวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจายัสสินโนสัมพิตรกายละมาเสถาโชตินามาจะอาสวะนิมมานะลัติโนอาคูอาทาคูปัณณิมิตาทสาเสตีทัสสทากายาสัพพีนาลัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนละวันโตยะสสินโนโมธมานาภิกามุงภิกขุนางสติวนังสัตเทตเทวานิกายาสัพพีนาลัตตะวันิโนนามันวายเยวะ เยนะอคันฉุนเยจันเยสติสาสหะปุทธชาติมัคคีลังโอคตินนามันมัสนาสวังท่าเขตโมค้าตลังนาคาจันทังวัสิตาติตังสุภามาปลัมมตโตจับปุตตะอิติมตโตสาสันนัคมาโรติโสจับโสปะคะเสวิติงวานาสาสุภามลกานังมาภามาพิธิตาติปุปปันโนสุติมตโตพิโสอาภโยยัสสิสุทัสสเตทัสธาอากูปัญจเวกัดปัจเจกวะสวัสติโนเตสันเตสันจามัชตาอาคา อริโตปริวาริโตเตจะสะเพอภิกันเตที่ทสิทธิเทเวสภาเมกีบาลัสินเนอภิกรรมีปัตสะกันหาัสามันทิยังเอธากันหัสาพันธาธาอิลาคีนาพันธะมาตูสมันตาปิริวะเทเรธามาววมุนจิตาโคจินังอิดิตัสธามหา,า,าเาฐฐาาสโนกันหัเสนังอเปอเปสัยปานินา แตละมหัจจาสลังกัตวาเพราวังยะถาอวุโสภูมเมโฮธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุฑาวติสังคุโตอจายังวสีตัณจะสมพังอภิญญาวิวักิตวานจาจักกุมาตตัวอมันเถกิสัทธาสาวกิสัสนีระเตมาลาเสนาภิกันตกินตกันตาเตวิชานาาพิฆาตเตเจจาพมกรงพุทธสาสต์ มัคคุรุสุตวาพุทธศาสตร์ศาสนาวีตรกเคหิปกรรมในสังสมโลมันปีอัญชยุงสพัพเพวิชิตตสังคามาพยาติตายยาสสิโนโมทันติสาวุเตหิสาวกาเตชนีสุตาติบทที่แปดบสรทสวดธรรมาจักปรปปาวัตสูตรเอมาเมสตังเอกังสมัยยังภะกะบาลนาศิยัง วิหารตีสิปปฏิเีมิคัตเยตตะตะตะละโขภาควาปัจจัยปัจจวัคคโยคิเยภิกขอมติสิเยมีภิกเวอันตังปะปาษิตเตนีนะณ์เสวะตภายโยจายังกามิสุกามาสเกิดนิการโยโพยนองขโมปทุชนิโกอนาลโยอนัตสังยโตโยจายังอัตตกิลตมาฐานุโยโกทุขวานาลโยอนัตสังยโตเอเตติภิกเวอุโภอันเตอนุปภัมอนุปภะขมะปชะมาปตาปทาคาตา ตถาคตีนภพิสัมพุทธาจักขุกรณียานักกรณีอุปสมัยญาณิยญาสัมพุทธญานิพานยาสังวรตติกตม่าจัสสาภิควีวัชชิมาปฏิปทาตถาคตีนภพิสัมพุทธาจักขุกรณียานักกรณีอุปสมัยญาณิยญาสัมพุทธญานิพานยาสังวรตติเอย่างวะ ทังคิโกมะโคเสียติดังสมาดิติสมากามันโูสัมมาวาจาสัมันกัมมันโตสมาอาชีวะสัมาวายโมสมาสติสมาสัมมติอายัางขูสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาคาถาตถาคตนาอภิสัมพุทธาจักขุกรณียาคัลณีปสมยะอภิญญายะสัมพุทธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทางโขปนาภิกขเวทุกขังอริสัจจังชาติปิทุกขาชาลิปีทุกขาเมลานํปิทุกขังสกับปริเทวะทุกข์ทกข์โทมะลัสปายาสาปีทุกขาอัปยีหิสัมปโยโคทุโคอปยีหิวิปโยโคทุกโคยัมปัจฉังละนะละพติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัจจุปทานักขันทาทุกขาอิทางโขปนาภิกขเวทุกขาสมุทโยอริสัจจังญายาตันหาโปนุภาภวิกภะวิกา นันทิลาคสคตาต,ต,าตาัตลาตัตลาพยนนาทีนิสยาทิทางกามาตัญหาเพราะว่าตัญหาวิภาวะตัญหาอีทางโภปนาพิขเวทุกขานิโรธัวอริสัจจังโยตสัสายีวะตัญหายะอาศัสาวิราคานิโรโทจากโกรโคปตินิสกโคมุติอนาลรโยีีทางโภปนาพิขเวทุกขานิโรธัคาวิณิปถิปทาอริสัจจังยะ

ติมีพิฆเวปุภิอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุทธปฏิญาณังุทธปติปัญญาอุทธปติวิจาอุทธปติอโลโกอุทธปติตังโคปณิทังทุกขังอริสัจจังปัญญยปันติมีพิฆเวปุภิอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุทธปฏิญาณังุทธปติปัญญาอุทธปติวิจาอุทธปติอโลโกอุทธปติตังโคปณิทังทุกขังอริสัจจังปัิญาปันติมีพิฆเวปุภิอนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุทธปติญาณังุทธปติปัญญาอุทธปติวิจา อุทปพิอโลโกอุทปพิอีทางทุกขัดสมุทโยอาริสัจจันติเมพิคเวปุกเปย์อนุนุเตสุธามิสุจักขุงอุทปพิธีนางอุทปพิปัญญาอุทปพิวิชาอุทปพิอโลโกอุทปพิตังโขปนิทังทุกขัดสมุทโยอาริสัจจังมหาธรรมมหาตับพันติมีพิคเวปุกเปอนุนุสตสุธามิสุจักขุงอุทปพิธีนางอุทปพิปัญญาอุทปพิวิชาอุทปพิอโลโกอุทปติังโขปนิังททุุกขสมโย อริส <S ess> ัจจ์วะหินันติเมียพิคเวปุปเปนุนุสุเตสุธรรมสุจักขุงทัปธิยานังอุทัพติปัญญาอุทัพติวิชาวอุทัพธิโลโกอุทัพติตะอีทางทุกขานิโรธออริสัจจันติเมียพิคเวปุปเปนุนุสุเตสุธรรมสุจักขุงัปิยานอุทัพติปัญญาอุทัพติวิชาวอุทัพธิโลโกอุทัพธิตังขุปัณณธทางทุกขานิโรธออริสัจจันติเมียพิคเวปุปเปนุนุสุเตสุธรรมสุจักขุงอุทัพธิ ยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทิปอุทัพปิอโลโกอุทัปปิตังโขปนิธังทุกขาริโลโทอริสัจจังชาติกัสตันติมีพิกเวปุเพยานะโนสุเตสุทัมเมสุจักขุมอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุทัปปิอิทังทุกขาริโลท้าขมินิปฏิปทาอาริสัจจันติเมพิกเวปุเพยานโนสุเตสุทัมเมสุจักขุมอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุททปปติิัังงโน ทุกข์ขันธโลธาคาม่มปฏิปทาอริสัจจังภาวิตพันติเมพิกเวปุพพอนุสุเตสุธรมเมสุจักขุงอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุทัปปิตังโขปนิธรรมทุกข์ขันธโลธาคาม่มปฏิปทาอริสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุเพอนุสุเตสุธรมเมสุจักขุงอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอโลโกอุทัปปิ ยาวกิวันจะมีพิกเวบูเมสุจะโตสุอริสัจเจสุเอวันติปลิตวัฒนทวตทัศกาลยถาภูตังยานัทสนังนะสุวิสุทธาอหสีเนวตาวะหังพิกเวเทวะเกโลเกสมาลเกสพามเกศาสนาภามนิยาปัญญาสเทวะมนุสสัญญานุตตลังสมาสัมโพเทิงอภิสัมพุทโธปัญจายาสิงยัตโตจักขูเม พิกเวยอิเมสุจตโตสุอลิสันเจสุเอวันติบาลิตวัฒังทวัทสักกะลังยะถาภูตังยะรัตสนังสุวิสุทธะอโหสิอัถหังพิกเวยสัตย์วะเกโลกกสมาลเกสภามเกศาสนภามนิยปชายะเทวสัตย์วะมนุสายะอนุตตลังสัมมาสัมปูติอภิสัมปูตโตปัจจัยยสิงยานัณจัปนะเมทัสนังอุทปพธิยาคุอุทปพธิ อากุปมาเยวัตุติอายะมันติมัชชตินัตถีธานีปูนปุน,ปนภาวติอิทมาอวจรภควาอัตมานาปักจวักคียาพิกราภควาโตภาสิตังอภินันตุงิสปนอิมาสมัญจาปนะเวยากลักสันมิงพิญญาบาในอาญสมันโตกุณธัญสสะวิราชังมิตมะลังธรรมะจะคูมุธปฏิยังกินจิสมุทะยัธรรมังสัมพันตังนิโรธธรรมนติ ปาวติเตจพัคกวตาธรรมจักเกภูมาเทวสัตมนุสาวิสุงเอตัมพัคกวตาพลัสสียงอิสิปฏินิมิคัตเยออนุตลังธรรมจักกังปาวัตติติปาวัติยังสามเนนาวะพามเนนาวาทีเวนนาวามาเรนาวา คามุนาวากีนิชิวาโลกาชมินติปูมานังเทวานังสัตทังสุตวะจะตุมหาลัชกาเสเทวาสัทธมโนสาวิสุขจตุมหาลัชกานังเทวานังสัทธังสุตวะตาวติงสาเทวาสัทธมโนสาวิสุขตาวติงสาวะนังเทวานังสัทธังสุตวะยามาเทวาสัทธมโนสาวิสุขยามานังเทวานังสัทธังสุตวะตุสิตาเทวาสัทธมโนสาวิสุขตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวะนิมมาราติเทวาสัทธมโนสาวิสุขนิมมาราตินังเทวานังสัทธังสุตวะปารณ เอวัสัทธมนุสาวิสุงภรานิมีมีต่วสวัตตินังเทวัสัทธาสุตวาสัทธังสุตวะธรรมกายิกาเทวัสัทธมนุสาวิสุงเอตามภควาพารานาสียังอิสิปตินีมิคัตเยนตระทังทำมาจากการปวัติยตังอัปวัตติยังสมเนนาวะพามณีวนาวาเทวีนาวามารีนาวาพามุนาวาเกณิจิวาโลกาสิมิตีติเหอิติหาเตนะขีตคานีนะเตนะมุขเตนะยาวะพามโลกาสัทโธอัมภูขัดคัดชัย อายัญจาทัสสหะทัสสะหสีโลกะทาตุสังกามิสัมปาคามิสัมภาวิธิปปมโนโจอคารุโอภาโสโลเกปตูระโหศีติกามเมวะเทวนางเทวมนุสภาวังอัตคูภะควาอุทานังอุทานิสีอัญญาสีภะควาตะโพปุลทันโยอัญญาสิวะตะโพปุลทันโยติอิธีหิหังอัญญสมันโตปุลัญญะสาอัญญากุลทันโยเตวะนามังอะโหสิติ ที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาหลังสมาสุปโฑวิชาจรณะสัมปันโนสุตโตโลกัพิทูอนุตโลปุริสษฐธรรมสาเลติสัตถาเทวมนุสย์นังพุทโธภะกวาทีบทที่สิบธรรมานุสติสวะขาโตภะกวาตาธโมสันทิตโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปะเนยโกปจตังเวทิปภูวินยูหิตีบทที่สิบเอ็ดสังขานุสติ สุปฏิปันโนภะคะวะตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะตสาวะกะสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆญาติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสสปุคะราเอสาภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญโชลีกาลณิยนตะลังปญญังเขตตังโลกัสสาติบทที่สิบสองสักตะวาสักตะวาพุทธะตะลังอุสะทังอุตมังวะรังหิตังเทวมโนสานังพุทธเตชีนาสุทินา สัตวปัทวาสภเพทุกขวิปัสสเมตุเตสกตะตาธรรมาละตังโอสถังอุตมังวรังเปริขาอุปัสมะนังธรรมเตชินาโสตินานาสัตวปัทวาสภเพพระยังุปัสสเมตุเตสกตะตาสังฆลัตนังโอสถังอุตมังวรังเอาเนยังปางเนยังสังฆเตชินาโสตินานาสัตวปัทวาสภเพโลกะปัมปุปัสสเมตุเตรบทที่สิบสามพระคาถาชินะบัญชร นโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะชัยศาลกตาพุทธาชีตวะมะลังสงหานังเจตุสัจจาสังขังละสังเยปิวิงสุนาราสพาตันหังการาทะโยพุทธาอัตวิสตินายกัสเพปิติโตไมหังปติฏทิตตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปิโตไมหังพุทโธรรมโมเทวิโรจเนสังคูปิโตไมหัง บุเลสภะกุณการโลหททิตเฮมอนุรถโทสาริบุตรจักทัก,กินีโกธัญโยปิถิภาคาสมีโมคารโนจวามกเกตักกินีจวานีไมหังอาสุงอนันท่าลาหลัลากัสโปจัมหานโมอุปาสุอมัสุตเกสเกสัปโตปิถิภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสพิโตมณิปุงญโวกุมารักษัสโปเทโรมหิสิตจตวรรษโคโสไมหังมธเนนิจังปติถาสิกุนการลงบุญโนอาภุริมาโรจาอุปาเีนันสิีวลีเทระปัจจัยมีชะตา นาลาเถติละกามาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินาสาบกตาเยตาสิติมหาเทราชิตาวันิตวันโตชิโนุลัสาชรันตาสิลาเตชินอังคบังเขสุสันตาปุตะตังปุระโตอาสิทักคีณิเมตตาสุตตะกังทัชชากังปัจจโตอาสิวเมอังคุลิมาลกังขัตโมละปผลิตันจะอาฐานะทิยาสุตตะกังอาคเศษชัธนังอาสิเสสาปะกาลิฉันทตาชินานาวรลสังยุตัสัตะปะกาลังกะทาวะตะปิตาทิสันชะตา มหาิรัตยมตุปปัตวาอาสิสาวิรยัญยัญตุอันตชินัเตชสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัจเเลชินะปัญเชลมัจญเหตวิหารตังมหิตะลสสทาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิตจิมันโตสกุตโตสุรคุโชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตาตระโยสัทธามานุภาวะปุริโตจารามิชินะปัญเลิตีบทที่สิบสี่บทสวดพระหุมหากา พระองสาสมามมินิมิเตสาอุทานตังสีมีขาลาังอุติตะโคนัสเสนาสะนมะลังทานาทิธรรมาวิธีนาชิตวมุนินโตตันเตชะสาพงตเตชะยานชิยมังการานีมากราติลีกรรมวพิยุติสัพพารติงโอลัมปนาคาวกคมาทัทธะยักขังขันติสทันตาวิธีนาชิตวมุนินโตตันเตชะสาพงตุเตชะยามังการานี นคีลิงข้าชวะลังอติมัตโพตังทาวาคิจักกวาสนวัสตารุนันตังเมตตัมภูเสกาวิธินาชิตาวมนินโทตันเตชะซาพงตุเตเชีมังกรานิอุคิตาค้ามติหัตถาสุราลุนันตังทาวาจิติโยชนะปะถังคุลิวะคุลิมาละวันตังอิทีวิสังกัตมโนชิตาวมินโทตันเตชะซาพงตุเตเชีมังกรานิกัตวานะกัตถามุทะลังอีวาคพีนียาจินใจยะทึกเทาวัจนังชนะกายามเชสันเตนะโสมาวิธินาชิตาวมนินโทตันเตชะซาพงตุเตเชีมังกรานิ สัจจวิหายาติสัจจากวัตกิจโตมะตะวัาพิโลปิตามนังอติมัตถูตังปัญญาปฏิปัชชนิโตชิตวมุนินโทตันเตชัสาพวตุเตเชมังคารานินันโทปันทะพุชักขวิปุติมหิตถึงปุเตนะเทระผูชักเนะธรรมปายันโตอิทูปเทสาวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาพวตุเตเชมังคารานิทุกขหาทิฐาผูชัเคนะสุตตาหัตถังพามังวิสุทธิชติมิธีภกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวมุนินโทตันเตชะสาพวตุเตเชมังคารานิ เอตาปิพุทธชมังคราอัตถคาถาโยวจโนทินาทินีสัลเตนัตันทีอิตวานีเนอิตวานะนีนาเนกาวิวิธานิจุปัฏฐาอานิโมขังจุปัฏฐาวานิโมขังสุขังอธิคมัยยานโรสปัญโยมหากาลุณิโกนาทุกิตายะสัพพานินางปูเรตวาปรามีสัพพาปัตโตมสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสะเจชนะหดหเตเตชชมังคัง ชยันโตโพธิยามุเรศกยานังนะทวันโนเอวังตะวังเมขโยห์มิชยันสุชิมังคะเรอปาลสิปัลังเกสิเศปัทวิปุคะเรอภิเศเสษพุทธานังอัคคปโตปมุตติสุนักตังสุมังคะรังสุปภาตังสมุตติตังสุปัจานุสมุทโตจักสุเยธรรมขมาจริสุปัทกินังกายะกัมมังวจักกัมมังปัทคินังปัทคินังมโนกัมมังปณิทิเตปัทคินาปัทคินานิกัตวานาลภันตเตปัทคินีพระวันตุสัพพมังคะรังทัคันโตสัพเทวตาสัพพภูธานุ พาวินัสส้าเสถิพวันตุเตพวันตุสพมังครังรักขันตุสภิวตาสภาสงคัญพาวินาสท้าเสถียพวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิทัศขาถายาทีวะยาทีวตาสันติวิหะวิหารวาวันีถุเปคะเลโพธิะเลตหินตหินตาธรรมธานีนาพระวันตุปุชิตาสดถิงกะลุนเตทาวิหารมันทะเลเทละจัจะมาชายนวกาจะพิคโวสารามีกาทานาปฏิอุปัสการาขามาจเทศสานิขามาจะอิสราสปนาพุติสุขิตาภควันตาตุเต ชลาผู้ชายโยเยปิจะอันทสัมภาวาสังเสรทชตาอัฐาวุปวะโอโบปะปาติกานี้นียนิกังธรรมวรังปติจเตสพเพปิทุกขสสสกลนถูดสังขยังทาตุจิลังสตังธรมโัมรรมจัาราจักปุลาสังโคโหตุสมะโควะอัธายาจหิตายาจัอัมเหรลคขตุสัมสัตธรโม สัมเพปิสธรมะจริโนพุทถินสัมปปุเนยามะธรรมีอิริยปเวทิเตปสันาโหตุสัมเพปิสปานิโน,ธธนพุทธศาสนธรรมะสามารถทางปวจิจตุกาเลเทเวิโวปวัตสตูวุธิภาวยาสัตาสาตานังชมิทังเนตุเมทนีมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจังรัขัตุปุตตะงเอวังธรรมีนันาชานุโมปชังรัขัตุสัพพะ บทที่16เทวตาอุโยชนาคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัตตาจนิทุกขพยาปัตตาจนิพยาสกปัตตาจนิธสกาหอนตุสัพเพปีปานินาปานิโนเอตาวตโเอตาวตาจะอมหิสัมผัทางปุญญาสัมผัทางสัพเพเทวโนโมทันตุสัมผัสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภะวตาณิพิรตาหอนตุขัดฉันตุเทวตาคาตาบทที่17บเจ็ด okay สุเงคุนคาถาหอนตุสัพภังสภังคาังรักขันตุสัภเทวตา ส uh uh ัพพะทธานุภาพเนสตาสติโมพเวนะสติหอนตุนิรันตังหนตุสัพพังสังครังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาพเวนสติหอนตุนิรันตังหอนตุสัพพังสนตุสัพพังสมังครังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังขาภาพเวนสติหอนตุนิรันตังสัพเพพุทธาพระปตัประจิกานันจะยังพลังอนันตานันจะเตชินะรักขังคนธรมิสปะโสสัพเพพุทธาพระษ์ปตัปรจิกานันจะยังพลังันะ ยังพลังอรันตานันจเตชินะละขังพฐามิสปัสูสัพเพพุทธาภรปัตตาปจิกานันจะยังพลังอรันตานันจเตชินะละขังพฐามิสปัสูสัพเพพุทธาภรปัตตาปจิกานันจะยังพลังอรันตานันจเตชินะละขังพฐามิสปัสูสัพเพพุทธาภรปัตตาปจิกานันจะยังพลังอรันตานันจเตชินะละขังพฐามิสปัสูสัพเพพุทธาภรปัตตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตะัานันจ พลังอรหันตานั้นจะเตชินาละขังคัทธมิสสะปสูสัพเพพุทธาภระปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชินาละขังคัทธมิสสะปสูสัพเพพุทธาภระปตาปจนะกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชินาละขังคัทธมิสสะปสูสัพเพพุทธาภระปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชินะละขังคัทธมิสสะปสูสัพเพพุทธาภระปตาปจิกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตชินาละขังคัทธมิสสะปสู เรื่องอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรานี้ส่งแห่งการบูชาพระตนะไตด้วยการสาธยายบุดสวดมนต์พระสุภะปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโล,ลกและทางธรรมขอท,ธธทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปอนุโมทนาในในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและว่าถุ่มงคุณพระผิตายยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีวัดเลียนไว้ไว้ครูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนุุภาาพพแห่งรรรระะปปิิิิตจนนสสเ็ศักกกด์์ททธ